สัตว์ทั้งหลายผู้มีธุลีคือกิเลสในจักษุมากเหล่านั้นเป็นไฉน กิเลสวัตถุสิบคือ โลภะ โทสะ โมหะ มานะ ทิฏฐิ วิจิกิจฉา ถีนะ อุทธัจจะ อหิริกะ อโนตตัปปะ กิเลสวัตถุสิบเหล่านี้ อันสัตว์เหล่าใดเสพมากแล้ว ทำให้เกิดแล้ว ทำให้มากแล้ว เพิ่มพูนขึ้นแล้ว สัตว์เหล่านี้นั้นชื่อว่า ผู้มีธุลีคือกิเลสในจักษุมาก สัตว์ทั้งหลายผู้มีธุลีคือกิเลสในจักษุน้อยเหล่านั้นเป็นไฉน กิเลสวัตถุสิบเหล่านี้ อันสัตว์เหล่าใดมิได้เสพมากแล้ว มิได้ทำให้เกิดแล้ว มิได้ทำให้มากแล้ว มิได้ทำให้เพิ่มพูนขึ้นแล้ว สัตว์เหล่านี้นั้นชื่อว่า ผู้มีธุลีคือกิเลสในจักษุน้อย